สวัสดีครับ หวัดดีหวัดดี เอาเข้าไลฟ์มาเนี่ยคือไม่ได้เรียนกันเหรอเอ้ยไม่น่าเชื่อจะมีคนมาบ่นกับเราแล้วเราจะไม่ได้บ่นคนเดียวแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีเฮ้ยมีคนมาบ่นด้วยแล้ว
ทำอะไรครับ
เป็นไงมาไงครับเนี่ย
มันผ่านมาครับ
เราผ่านมาก็เลยเห็นอยู่คนเดียวเห็นบ่นอยู่คนเดียวอืม
นะครับ นะครับ เห็นหมดอยู่คนเดียวสักพักแล้วครับ
เราเพิ่งเราเพิ่งไลฟ์นี่แหละมาเก็บเวลาด้วย
เมื่อกี้ผม
มัน แบบฮะ
ไอ้ที่กี้ผมมาเข้าไลฟ์เขานอนอยู่ครับเขาไม่ตื่นทีครับ
เนี่ย
เขาหลับคาไลฟ์เลยครับ
เขาไม่ได้นอนหรือเปล่า
ไม่รู้ครับเห็นเขาลงคลิปคนนึงอยู่มันก็โฟกันอยู่อ่ะ
เหรอ
เขาช่วยกัน
เราเราไปนั่งเฝ้าไลฟ์ทุเรียนมาเรากดยังไงก็กดไม่ทันโปรเขาสักที มีมีวิธีแบบไอ้นั่นไหม
โอ้ยผมว่าตอนนี้ผมได้กินทุเรียนฟรีอะ
ฮะ อะไรนะ
ตอนไม่ผม ทุเรียนไปเดี๋ยวผมเกือบได้กินฟรีอะ
อ้าวทำไมได้กินฟรีอ่ะ
เขาเอามาให้ครับ
อ๋อไอ้ยอยู่แถวไหนอ่ะทำไมมีทุเรียน
ได้ครับภาคใต้
เอ้ยอยู่ภาคใต้เหรอ ทุเรียนเขาปลูกเยอะไหม
เยอะมากเลยครับ
เหรอ
จะสำลักจะสำลักยาแล้วครับ ปลูกเยอะจะสำลัก
เอ้ยเรา เราเห็นอ่าคนที่เขาอยู่ภาคใต้เขาบอกว่าอ่า อ่ากิโลละห้าสิบหกสิบเองใช่ไหม
น่าจะใช่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า ทำไมเราไม่รู้ล่ะ
เขาไม่กินเองอะเขาเอามาให้
อ๋อโอ้
พวก พวกอาพวกยายเขามาให้
อ๋อ เฮ้ยก็นึกว่าคุณอยู่ใกล้สวนทุเรียนซะอีก
ผมอยู่ใกล้เลยอะปวดเพื่อนข้างบ้าน
อ๋อแล้วคุณไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เลยครับส่วนใหญ่เก็บยางครับ
เอ้ยเป็นไงบ้างธุรกิจกรีดยาง
เหนื่อยมากเลยครับ
ไม่เหนื่อยเหรอ
เก็บเกือบจะสำลักเลยแล้วครับสับเป็นแบบปาแป้ง
อ๋อ เฮ้ยแล้วเขากรีดเป็นช่วงไหมเราเคยมีเพื่อนเขาบอกว่ากรีดแบบอ่าวันเว้นวันก็คือแบบเอาเอาน้ำยางอะใช่ไหม
หยิบเป็นช่วงฮะตัดสองวันฮะบางทีก็สาม
อ๋อ
ไปใกล้เช้าอีกเช้าเย็น
เขาเขาขายเป็นอาทิตย์ไหม
ขายทุกวันเลยครับถ้าตัดได้ก็ตัด
อ๋อ เนี่ยพวกพี่เขาอยู่สองคนนะขึ้นมาคุยกันก่อนเร็วเนี่ย
กระชากเขามาแล้วครับกระชากวิญญาณมาแล้วครับ
เขามาด้วยอะเนี่ยเขามาตั้งแต่ตั้งแต่นานเลยนะเออมาฟังเราพูดคนเดียว
วิทยาลัยนาฏศิลปศาลายาหมู่หนึ่งทับหก
เอ ไอ ไอ เอ ไอ
ไม่ไม่ได้เรียนเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
สบายจังเลย
ดีครับ สบายอยู่แล้วผมอะทำงานออกทำงานนะ
เอ้ยแต่แต่ว่าเออใช่คุณมีธุรกิจส่วนตัวไง มันดีนะเอออย่างน้อยๆเราไม่เรียนเราก็มีธุรกิจอยู่ที่บ้านใช่ไหมล่ะ
เงียบมากเลยอ่ะ
เออ
คุยอะไรอะนะพี่
คุยเรื่อยเปื่อยครับ
ก็
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเคค่ะคุณอ๋อพระจันทร์ สวัสดี ทำไมเราก็คุยกันได้นะคุณโค้งห้าเนี่ยผมพูดอยู่คนเดียว
ก็เลยครับพี่
ครับหนูน้อย
ผมผมเลี้ยงประกัดอยู่พี่
เหรอเป็นไงบ้าง
ผมไม่ค่อยได้พูดหรอกพี่ผมเลี้ยงประกัดอยู่
สวยไหมเขาบอกว่าประกาศสวยนะ
เลยพี่ ผมไปเปลี่ยนน้ำประกัดก่อนแป๊บนึงพี่
แสดงว่าแสดงว่าเขาเคยทำเนี่ยคุณคุณโต๊ะอะไรโต๊ะหก
ไม่ไม่เคยทำแต่เรารู้จ้า
เนี่ย คนรู้เยอะ
เราไม่เคยไลฟ์สดพูดคุยมาก่อนเลยเอาจริงมีแต่ไลฟ์สดเกมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไลฟ์สดพูดคุยไม่เคยมีเลย ไปดูไปดูช่องอื่นมาว่า
พี่พี่ไลฟ์สดเกม
ทำยังไงเป็นแอดมินยังไงเชิญขึ้นได้ไหมยังไงก็เลยดูวิธีจากช่องอื่นมาก็เลยเอามาประยุกต์ใช้หรือไม่ก็สอนคนอื่นก็ได้ประมาณนั้น
อ๋อพี่ไลฟ์สดเกมพี่เข้าเกมฟรีไฟเลยพี่
ใช่ฮะไลฟ์สดเกมส่วนใหญ่ฮะ
พี่เข้าเกม Free Fire เลยพี่เดี๋ยวพาแบกพี่
โอ้ มีงานนี่บอกว่ามีงาน อืมถ้าไลฟ์สดเกมก็มีแต่อารมณ์ไปบนบอก ถ้าไลฟ์สดเกมมือถือไม่ได้สิไลฟ์สด ถูกปล่อยพักระหว่างพักต่างหาก
พี่เหลือเข้า Roblox ก็ได้พี่ map Grow a Garden พี่
โอ้ยหนอ
เดี๋ยวให้จิ้งจอกเลยพี่เอาเปล่า
ผมไม่ว่างผมไม่ว่างเช้าเช้าเย็นเย็นมีงานอยู่
แต่ตอนนี้พี่ว่าไง
อ้าวหนอหนอ เดี๋ยวพอมีงานเข้าไง
เออแล้ววันนี้คุณไม่ได้ทำงาน
ทำอยู่แต่แค่มาเฝ้าอู่เฉยๆแหละแต่เล่นเกมไม่ได้เท่าไหร่
เออ
เฝ้าเฝ้าอะไรนะ
โบกาเด้นผมมีเงินสี่พันล้าน
ซื้อของ
พี่พี่จะไปจัดประกาศอืมภาคใต้ไหมพี่
โอ้การเล่นในถ้าเล่นโทรศัพท์มันดูลำบากยังไงไม่รู้
ผมว่าผมจะไปจัดประกาศอยู่เนี่ยพี่
คนในนี้มีใครอยู่ภาคใต้มั่งอ่ะผมก็เป็นหนึ่งเลย
ไม่ไม่ตอนนี้ไม่ได้อยู่อยู่ภาคกลางอยู่เป็นคนอีสานมาอยู่ภาคกลาง
ผมคนใต้
นั่นแหละ
แต่ว่า
เป็นคนใต้คนใต้เคย
เธอ
ผมคนหล่อ
ไปอยู่ชุมพรอ่ะประกาศเต็มเลย
นั่นแหละเพื่อแบบเฮ้ย
กับปลานี่เยอะมาก
ถ้า add ชื่อเราบอกผมอาจจะหาแลกในสัตว์การเล่นก็ได้แบบแม่ปลูกผักก็ได้ลองดูไหมล่ะ
เฮ้ยแต่แปลกแต่ละคน
เผื่อมี
พี่พี่แต่ว่าตอนนี้มันแลกสัตว์กันไม่ได้นะพี่เขายังไม่แก้ไข
จะดังดังในเกมไม่
ใช่เหรอ
ใช่พี่ผมลองดูแล้ว
อ๋อลืมไปลืมไปลืมไปใช่เขากำลังอัปเดตระบบเทรดใหม่อยู่ตอนเนี้ย
ผมไปแลกแมงปอยังไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปดันแรงต่อนั่นน่ะ
อ๋อ
Free Fire Free Fire
โอเคขอให้ขึ้นแรงแดนแล้วกันสู้
อ่าว่าไงครับคุณโต๊ะสอ
แต่ว่าตอนนี้ไม่เล่นแล้วก็เลย
ไม่มีอะไรครับผม
ไม่ไม่ขึ้นเนื้อเงี้ยแรงกลับ
อ่า
เอ่อ
เลย
มีหน่อยก็ได้
ไม่เล่นนะ
วนบ่นกันก็ได้เนี่ยมาคุยเรื่องเกมกับเขาก็ได้
ขอเล่นชิว
ๆหรอ
โอ้
ๆโอ้ยเยอะ
ผมผมไม่กล้าพูดเฉยๆครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
อุ้ย
เอ้า พูดได้ ไม่มีใครบ่นหรอกนะ
เปล่าครับผมเป็นคนเก็บตัวเฉยๆครับ
อ๋อเป็นคนหล่อแบบเงียบๆนี่
อ๋อ ไปคุยกับตัวเองเหรอคะ อืม
เอ๊ะเป็นเสียงเหรอ
เล่นเกมอยู่เหรอเปล่าค่ะ
พี่พี่ พี่ เดี๋ยว
ว่า
ใจเย็นพี่พี่เอาเสียงเดิมกลับมาพี่
ไม่เหรอคะคุณสาวชนะนะคะ
พี่เอาเสียงเดิมกลับมาพี่
ก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเสียงเดิมกลับมาพี่
แม่
เราเราทำบ้างด้วยได้ไหม
ทำไมอุตส่าห์เซ็นน่ารักนะอีอี
เอ๊ะเป็นเสียงเหรอ
เปล่าฮะเสียงสดๆเลยฮะแอดเสียงเองฮะ
เสียงสดๆ เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงตัวเองได้นะ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะ อุ้ย
พี่เปลี่ยนเสียงเถอะ
ค่ะอุ้ย
เอาเสียงเดิมเถอะ
ขอขอขอแบบเสียงน่ารักน่ารักหน่อย
ไม่ใช่แอปเปลี่ยนเสียงหรอกก็
หรือแบบนี้ดีนะ
สวัสดีค่ะ วี เสียงสอสองนะคะ
นี่ไงมีคนมาบ่นกับเราอีกคนแล้ว
สวัสดีค่ะคนหล่อจอแปะนะคะ
สวัสดีครับ
เสียงปลุกสวนใครเล่นปลุกสวนอยู่อ่ะ
มาทำกันอะไรเหรอครับ
กำลังพูดคุยค่ะ
ใครเล่นปลุกสวนอยู่อ่ะ ใครเล่นปลุกสวนอ่ะ
เงาเงามาพูดคุยได้นะคะ
บอกมาเล่นอยู่ปลุกสวนอยู่ทำไมได้ยินเสียงปลุกสวนนะ
ถ้าติดตามผู้จัดเมื่อไหร่ถ้าผู้จัดไลฟ์สดวันไหนก็ คือพูดคุยได้ตลอดนะคะถ้าเงาเงาค่ะ
เดี๋ยวมา
ว่าที่
โอเคครับ
สวัสดีครับแอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ยเสียงพอดี
เอาเอาเอาแบบน่ารักหน่อย น่ารักน่ารักอะแบบโลลี่อะ
คุณนี่จัง คุณนี่จัง
พี่พี่ใจเย็น พี่ใจเย็น
โอไมโกโต
เสียงเสียงโรลี่ไง
พี่ใจเย็นใจเย็นผมกำลังกินขนมอยู่พี่ มันจะพุ่งออกมาแล้วพี่ ใจเย็นพี่
ใจเย็นครับ
ผมกำลังกินอยู่พี่
วันนี้เราเจอดีที่
ไม่เราอยู่กันสองคนแล้วตอนนี้ เอ่อ อีกสามโต๊ะหายตัวไปแล้วตอนนี้
ไม่มีใครคิดจะเปิดไมค์กันเลยเหรอ
ใช่ไม่มีเพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดแล้วแหละเนี่ย
อืม
คุณคุณจะมาร้องเพลงให้ฟังใช่ไหม
ไม่
เอ้า
ไม่
ก็ตอนแรกน้องโต๊ะสีเขาบอกว่า เออเนี่ยอยากอยากได้ยินคนร้องเพลงให้ฟังอยู่เลยคุณ คุณก็กดขึ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คุณคุณต้องมาร้องเพลงให้ฟังแล้วแหละ
ไม่ใช่
อ๋อ
ใจเย็นครับ
โอเคโอเคยอมยอมยอม
ไหนไหนพี่พี่ลองร้องเพลงดูดิ
ใครอ่ะ
เห็นไหม
พี่อ่ะโต๊ะสองอ่ะ
ไม่เอา อย่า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  เสียงเพี้ยน
ไม่เพี้ยนคุณไม่เพี้ยน
ใช่เหรอ
ใช่เสียงเพี้ยน
เนี่ยก็ลองดูก่อน
ไม่เอา เกินไป
วันนี้มีคุณอาวันนี้เจอพวกฝาหม้อไหม
ฝาหม้อฝาหม้อยังไม่มาฝาหม้อมันรอเรา
เนี่ยโต๊ะสองเนี่ยจะจะร้องเพลงอ่ะโต๊ะสอง
ไม่ใช่
พี่พูดว่าไงนะ
อ๋อโต๊ะสองเขาจะร้องเพลง
ใจเย็นไม่ใช่ ไม่ใช่
ไปพี่ได้เวลาบุกป่ากันพี่
คนคนดู
ไม่เคยพูด
คนเนี่ย
ป่าพี่ได้เวลาบุกป่ากันพี่
รอพี่ร้อง
ป่านี่บ่ยานพี่ดอกเด้อไปไปไป
คนดูหกคนรอพี่ร้องเพลงอยู่เนี่ย
ใช่
พี่พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่
ใครอ่ะ
พี่อ่ะ
อุ้ย เรียกพี่ไม่ได้อายุสิบขวบ
ใช่คนคนรอดูตั้งหกคนเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่คนคนดูพี่ร้องเพลงอ่ะ
พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่
เล็กน้อยงอแง
เราเราไม่เกี่ยวเราร้องเพลงไม่เป็น หนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ ปั่นจักรยานที่มาลากระป๋อง มาแรงเรื่องร้อง ทางที่มันตกลงมาไม่ต้องกลัวฉันจะคอยไป อย่าไปกลัวอะไรเลยนะ ฉันจะอยู่กับเธอจนวันสุดท้าย รับประกันเธอจะมีแค่เราและเสียงเพลงไม่มีทางอื่นเธอมาเทแค่ มีที่ไหนที่จะตามไปดูแลรักของเราเหมือนแค่ ดูแลแต่เธอก็คือเจ้าสาวฉันนั้นคือเจ้าบ่าวมันยังไงคือดาวดวงก็คือพระจันทร์บอกรักกันอยู่อย่างนั้น วางเอาไว้สักวัน เธอกับฉันจะได้เคียงคู่กัน ที่ที่มีดาวที่ไหน ไม่มีแหวนไม่มีทอง มีแค่ฉันดูแลขอเธอ ให้หมู่ดาวที่ผ่านผ่านจะอยู่แลเธอ ใจมาย่างใจเธอเป็นสิ่งที่ได้แค่สักใจ เธอจะไม่ได้เรื่องเลยจะจะคือเธอฟังในใจของเธอบอกรักเธอจะไม่มีมากความจะจะทำให้เธอเห็น รักที่หน้าตา ทรงงดกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็น ที่ปั่นจักรยานที่มาลาดกระป๋อง
พอแล้วพี่พอแล้ว
เฮ้ยเอ็งเอ็งก็ขัดอ่ะ รั่วเลย
ต้องให้พี่เขาร้องต่อไป
พี่ร้องต่อเลยพี
พอแล้วพี่พอแล้ว
่
เฮ้ยกูรั่วแล้ว
พอแล้วพี่
พี่
พอแล้ว พอแล้วพี่พอแล้ว